สวัสดีครับสวัสดีครับ มุกแขวนหน่อยสวัสดีครับ
และ
ฉากไหนวะเนี่ย
สำหรับช่วงนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เฮ้ยมึงสบายมึงดึกเพื่อนมึงนอนได้ตื่นมึงนอนได้ตื่นมึงเลยนะ
ทีมงานปีพาดรับร้องของคุณสมานบุญตัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราทีมปีพาดพระเอกจารุณรัตน์การไฟฟ้า
ฝากเข้าจอเข้าใจด้วยนะ บาสวันนี้หล่อมาก
บ้านจำปาดอกเมืองจังหวัดอ่างทอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร่วมทีมงาน พระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว พระเอกสอนรามน้องน้ำเพชรน้องเบลว่าจากบ้านสามบ่อ
ถอดคอนแทคแล้ว หลับมาไง ไม่ถอดไม่ได้ตาเหลืองตาแดงแล้วจ้ะ
ร่วมการกำกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม
เติมหน้าหน่อย
ในท้องเรื่อง
เหนื่อยครับมันอดนอนมันง่วงครับ
และฉันได้รักจงใจจะเสนอ
มกขอกระดาษทิชชู่ซับมาหน่อยกระดาษทิชชู่ สวัสดีครับ
น้ำตา ทรพี
ฝีให้ไทยร่วมสมัยที่งานศรรามน้ำเพชรมอบกำลังใจในค่ำคืนนี้เสนอสนองในท้องเรื่องน้ำตาทรพีตามคำขอของคุณยอดชาติตั้งแต่โต
วันนี้หล่อจังขอบคุณครับ
ศรรามน้ำเพชรกับเล่นเรื่องใจขอเรียนเชิญและทีมงานการแสดงครับทุกท่านจ้า
ขอบคุณทุกคนนะที่ไปให้กำลังใจกันวันนี้ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยที่ไปให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณช่อดอกไม้
และสำหรับฉากแรกของค่ำคืนนี้
ที่ฝากมาให้ด้วยนะขอบคุณมากๆ ขอบคุณคนหน้างานด้วยนะขอบคุณคลิปขอบคุณ
พบกับ ดาวร้ายปริญญาตรี
วิดีโอทุก วิดีโอที่ถ่ายผมไปลงในช่องขอบคุณภาพ
ดาวร้ายน้องแชมป์ หรือว่าเลิกในราเชนนะครับทายาท
ทุกสื่อ ที่มาสัมภาษณ์นะขอบคุณมากๆเหลืออีกงานหนึ่งก็คือวันที่ 11 วันที่11เนี่ยผมอยากให้ไปกันนะ
ของคุณราเชนเนกราชนะครับ นำตำหนักของศรีไตรรัตน์นะครับรับบทโดยดาวร้ายน้องแชมป์
ดีอ่ะวันที่ 11อ่ะ
พร้อมด้วยดาวร้ายสไตล์ฮาเร่นะครับดาวร้ายพงษ์ลูกหน้ารีลา กราบเข้ามารับใจกับพี่น้องด้านหน้าเวที
ฝากเข้าจอเข้าใจให้ด้วยนะครับ
พร้อมด้วย น้องเกดแก้วทางสปอร์ต
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มหน้าจิ้มลิ้มพระเอกประทินเอกราช
งานซอฟต์พาวเวอร์ไงครับวันที่11เนี่ย มีเดินแฟชั่นโชว์ก่อน มีเดินแฟชั่นโชว์ก่อน ขอบคุณที่เคาะจอเข้าใจขอบคุณนะครับขอบคุณที่แชร์นะครับผมครับ ไม่ได้เจอกันตั้ง2 วัน
ไตรรักฝักไฟ
ตาเจ็บ
แต่ บรัก
กูก็ต้องแต่งอย่างเงี้ยแว่นแต่งเหรอ
ใค อินทิรา แต่เป็นคู่มัน
ใส่แว่นใส่กูปะล่ะ
ของเอกา
โอ้ยเหี้ย ยังไงอะ
ที่ดูแล้วก็น่า
นี่ไงแว่นใส่กูนี่
หมั่นใจ
เนี่ยเนี้ย
ใส่แว่นเล่น
ให้หลวงวิเศษ
ใส่แว่นใส่กูไหม
ช่วย คิด เรื่องพิชิตใจนาง
ตามันบวม ตามันบวมนี่ดูดิ
แต่ก็ พอมีหนทาง
โอ้ยเหี้ย
ได้โปรด
ไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้ไรเหี้ยอะไรใส่แว่น
อย่าวาง ใจไว้
อ้าวแล้วมึงใส่แว่นดำมันไม่นี่ล่ะ
เราผืนทรงยศ
ได้ไหมอะเปลี่ยนตาได้ป่ะ
ไม่เลิกยิง
เดี๋ยวตอนล้างตอนอะไร
สมอง
ขอบคุณมาลัยที่
หายากก็ดิ
โดนแน่
ขอบคุณมาลัย 10 พวงครับ
ของทั่วโลก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว11 มันก็ต้อง
ข้าคิด
ขอบคุณดอกกุหลาบ
เข้มแข็งให้เป็นตาม
ใหม่ไหมขอบคุณนะครับขอบคุณที่ คอจอเข้าใจฝากแชร์หน่อยนะ
กระแส ตาใจ
เนี่ยก็ตั้งเงี้ย
เขาว่าอยากได้ลูกเสือ
วันนี้เฮียหล่อไหม
ความคิดต้องเหนือ
ไม่ขาว
เราจำต้องบุก
แว่นขาวมัน
เข้าทำก้าวอยากขอย้ำ
ก็เมื่อกี้เดียว ไม่ได้ด้วยไม่กล้า
บอกไว้
บน
ว่าอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าทำเสือ
เอาไปสองอันนะ เอาไปสองอัน
วันนี้เฮียหล่อไหม
ความคิดต้องเหนือ กว่าใคร
ไอ้ไรเหมือนเกตตาไม่ดี
เฮ้ยเบล
ขอพระ
ไอ้บิ๊กมันออกจากไหนวะ3 4 หรือ 5
พระราชครู
นะหนึ่งสอง
พระราชครูย่อมรู้ดี
4ใช่ไหม
ว่าข้าศรีใจรักเกิดมา
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
ข้าเกิดมาในราชวงศ์
คนเดียวเลย
ทุกสิ่งทุกอย่าง
หล่อมากขอบคุณครับหล่อสุดๆอ้วนมากเลยนะตอนเนี้ย
เขามีศักดิ์ แต่เขาไม่มีสิทธิ์ เพียงเพราะว่าข้า ไม่ได้เกิดมาร่วมอุทธรเดียวกัน ขององค์พระนเรศ แม้แต่หญิงคนที่ข้าแอบรัก
เกียดดิพี่บาส
นั่นก็คืออินทิรา
เดี๋ยวดิก็ปัดปัดกันดิ
แต่องค์พระนเรศ
นี่ไลฟ์พี่อั๋นเขาแต่งหน้าขี้เกียจ
กับยศที่เป็นคู่มัน ของเอกาทศรส
แต่งหน้า 3,500 เราจะแต่งแค่กลางวันเหรอแล้วก็แต่งกลางคืนด้วยดิ
อยากรู้เหลือเกิน ว่าชีวิตของข้าเกิดมา
ขี้เกียจเกินอ่ะพี่บาส
ข้าต้องรอรับผลประโยชน์
สวัสดีครับ
ต่อจากไอ้เอกาอย่างนั้น
วันนี้ออกเยอะไหมเยอะนะ มันก็ไม่เยอะหรอก
พระองค์พระเจ้าค่ะ
เรื่องที่แข่งเรือไง
ข้ากระหม่อมฉันปรารถนาให้เข้าใจไม่
เรื่องที่แข่งเรือไง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้ว
พระองค์มีศักดิ์ก็จริงอยู่
แค่นี้พอแล้ว
แต่ไม่มีสิทธิ์ในอะไรเลย ข้าหม่อมฉันคิดว่า
โหช่างแต่งหน้าตั้ง
ขอบคุณสมาชิกมิงรักขอบคุณนะครับ
จ้างมาตั้งหลายพัน
แล้วทำไมถึงดึกอ่ะเขาเลิกจากตรงนู้นดึก
สำหรับ เจ้าของรางวัลออนไลน์จากพี่น้องที่
ไม่อะก็
ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ
สัมภาษณ์สื่อกว่าจะถ่ายรูป กว่ารับช่อดอกไม้อะไรอีกก็เลย
โทรมาแต่ก็ยังมีรางวัลโอนให้กับดาวร้ายน้องแคทนะครับ
มาถึงแล้วครับมาถึงพร้อมกันครับเพราะเอสมากับผม
ขอโทษนะครับ
สวัสดีครับ ฝากเขาจอเข้าใจด้วยเด้อ
สำหรับงานนี้ก็เป็นงานปิดทองพระนะครับพี่น้องและก็ขอพรหลวงพ่อใหญ่
แต่งหน้าแบบเบาบาง
ตลอดเทียนเข้าพรรษาณวัดหัวรังของเรานะครับ
คิ้วน้ำตาลด้วยกัน
ก็ต้องขอกราบขอบคุณ ท่าน
บอกว่า
พระครูประหลัด
พี่
ใส่แว่นได้ปะ
สุทัศน์นะครับ ที่ให้กับทีมงานศรรามน้ำเพชรมาแสดงนะครับ
โอ้น่าเกลียด ให้แต่งบางๆแล้วกัน
ขอบคุณ
นี่ก็บางแล้วเนี่ยเป็นวันรับมึงไม่ต้องแต่งมึงทาปากให้ลิปมันหน่อยโอเคแล้ว
ขอเดชะ พระองค์นั้น
ปาม
ควรจะ
ปาม
นำองค์หญิงอินทิรา
ปาม
มาอภิเษกสมรสด้วยพระเจ้าค่ะ
ปาม ปาม
เท่านี้รัตนบัลลังก์หลวง
เฮียหล่อทุกคนน่ะ
ก็คงต้องตกเป็นของพระองค์แน่แท้พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
หล่อทุกคนเลย
เรากระหม่อมก็เห็นด้วยกับราชครูอีกอย่างหนึ่ง
หล่อทุกคนเลยแต่ละคนมีแบบ character ของตัวเองอย่างชัดเจนเลย
องค์หญิงอินทิราเป็นแค่เพียงคู่หมั้น เครื่องราชนาการยังไม่ได้ตกต้องเป็นของใครนะพระพุทธเจ้าค่ะ ใช่พระเจ้าค่ะ เป็นแค่คู่หมั้นไม่ใช่คู่ครองเก้าหม่อมฉันว่าพระองค์ควรลงไปบอกความรักกับองค์หญิงเถิดพระเจ้าค่ะ เอาไปช่ไหม
ส่งมาลัยครับให้กำลังใจได้เด้
ภาษีไปนะ
อ
และปวดท้องนะ
จะลวกหัวลง
ปวดท้องมากเลยเนี่ย
เอา
ห้องน้ำก็ไม่รู้อยู่ไหนสวัสดีครับ
เมียของข้า พระองค์ท่านพระเจ้า
เนี่ยแหละ แค่นี้ได้ไหมแต่งหน้า โทนสีนี้เลยนะ
อยากแต่งงา
พิมพ์ขอน้ำเปล่าหน่อยพิมพ์
นอินทิราเออ ในนา
หล่อมาก
สว่างนวลน้อง
แต่งหน้า สีหน้าแบบนี้เลยนะ
อยากมองคู่ หวังให้ดวง
ไม่เจอกัน 2 วันเนี่ยใช่ไหม
ยม
ใช่ดิเราไม่เจอกันนะ
ได้สมสู่ อยากเป็นคู่ใจนาง
เราไม่เจอกัน 2 วันเลย
ไม่ห่างไกล ทุกคน คอยดูนะ
ถ้ากำลังใจดีไม่เหนื่อยหรอก
เธอแต่งตานี่เดี๋ยวเธอ
เนี่ยแต่งแค่นี้ได้ไหมย้ายแต่งแค่นี้ได้ไหมเนี่ย
นางเอกของน้ำตาทรพีจะเป็นไปอย่างไร
เนี่ยแม่งยุบแล้วเนี่ย
จะพาพี่น้องมาพบเหตุการณ์ที่ตำหนัก
เคลียร์ไปแล้ว
ของอินทิรานะครับพี่น้อง รับบทโดยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานพบกับนางเอก น้องฝ้ายดุษฎี
อย่าลืมฝ่ายเด้อ
นะครับ กราบภาวะรับน้องกับน้องด้านหน้าเวที
อ๋อฝ่ายเรียกทรัพย์
สำหรับงานวัดของเราก็มีด้วยกันถึง3คืนนะครับคืนนี้ เป็นหน้าที่ของพระเอกศรรามน้ำเพชร และคืนนี้น้องต้นข้าวครับ
ลงฉากแล้วเหรอ
ดวงใจมาทูลครับ และก็วันที่7ก็พบกับทีมงานของกิ่งแก้วโคราช
นี่กูเอาแป้งลงได้เลยปะเนี่ย
กูแป้งลงเลย <laughs> กูก็โปะทับเลยเพราะมันมีครีมรองพื้นมีกันแดดอะไรอยู่แล้ว พิมพ์ จูงกระเบนตัวหนึ่ง
ขอบคุณสามพวงครับ
จูงกระเบนตัวหนึ่ง เราไม่เจอกันมา2 วัน
เอาเลยลองดูว่ามันจะได้ไหม เอาแล้วขึ้นอีกแล้วสิว
มันอดนอนเนี่ย สวัสดีเฮียบาส
เออมาอีกแล้วสิวขึ้นอีกแล้ว
วันนี้หล่อมากมันอดนอนเนี่ย เดี๋ยวผมแต่งหน้าก่อนได้ไหมเพราะว่าใกล้ออกแล้วเพิ่งมาถึงสักครู่นะครับเดี๋ยวให้บาสแต่งเสร็จก่อนนะโทษนะครับครับ เฮ้ยสร้อยอ๋อไม่ได้ใส่ ตกใจ นึกว่าสร้อยหาย ยังง่วงง่วงครับง่วงมาก
ขาก็เจ็บ ของจริงว่ะ อย่างสู้ชีวิตเลย
พรุ่งนี้ก็ตื่นไวอีกซ้อมลิเกอีก สู้ๆเป็นหนี้อยู่ 5-6 ล้านต้องรีบทำงานใช้หนี้ให้หมด ได้ครับแล้วก็ เสื้อดำก็ได้ลูก
ครับ
ยังไม่ได้กินข้าวยังกินได้กินเลย
องพระนเรศ องค์พระนเรศก็ทรงโปรดเมตตา
น้องหญิง
แต่พี่สิงห์กันแล้ว จะบ้าไปแล้วนะเพคะ
แป๊บนะ
ที่นี่ เป็นที่ส่วนตัวของหม่อมฉัน
นี่เล่นเรื่องอะไร
และที่สำคัญ
น้ำตาทรพีครับ
เสด็จพี่ก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าหม่อมฉันเป็นถึงพระคู่มั่น
เล่นเรื่องน้ำตาทรพีจ้า
ของเจ้าพี่เอกา ไม่สมควรที่จะทำเช่นนี้เพคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องหญิง
ขอบคุณดอกกุหลาบนะขอบคุณ
ใจเย็นก่อน ที่พี่มาหาเจ้าในตอนนี้
รถเมล์ครับขอบคุณครับ
เพราะพี่เป็นห่วงเจ้านะ
เป็นห่วงเรื่องอะไรเพคะ
ดีครับ
อ้าวก็น้องหญิงเนี่ย
วันที่ 11อะอยากให้ไปนะนี่พูดจริงๆ
เพิ่งมาอยู่แผ่นดินของพี่ ไม่รู้จักใคร
โอ้ยว่าดีขอบคุณมากๆนะวันนี้ที่มาหาขอบคุณมากๆเลย
นี่ลำซ้ำ องค์พระนเรศ ยังยกเจ้า
ขอบคุณมากๆเลย
ให้เป็นคู่หมั้นของเอกาทศรส
ขอบคุณใครหลายๆคนเลย
หากแม้ว่าเจ้า ไม่ได้รักเอกาแล้วก็
แล้วก็
บอกพี่
รอบ
พี่ช่วยเจ้าได้แน่นอน
แต่ทีเด็ดอะ
เอฟของ
วันที่11นะเดินแฟชั่นโชว์อะ
สำหรับความหวังดีที่เจ้าพี่มีให้กับหม่อมฉัน
เปล่า
กระหม่อมฉันอยู่ที่นี่
ได้ไปมีส่วนลดก็ดีใจครับ
ในฐานะพระราชมารดา หม่อมฉันจะรัก
ครับ ครับ
หรือว่าไม่รักมันก็ไม่สำคัญเลยค่ะ
เจ้าอย่าหลอกใจตัวเองให้พี่ช่วยดีกว่า
เชื่ออะไรไหมคะ
ถ้าเจ้าให้พี่ช่วย ไม่ต้องทำอะไรมากเพียงแค่เจ้าอินทิรา มาเป็นเมียพี่เลย
อยู่นี่นะคะ คุณจะบ้าไปแล้ว
เป็นเมียพี่
แวะมาหาก่อนไปจันทร์อ๋อ
พี่นั้น
แวะมาหาก่อนไปจันทร์
รักเจ้า ใครเขาก็รู้
ไปวันไหนเนี่ย
อยากได้เป็นคู่แนบเคียงแต่พระนเรศสมลำเอียงหล่น
สายเรียกทรัพย์
ไม่เคียงแนบข้าง
สายเรียกทรัพย์ไปพรุ่งนี้ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะขอบคุณที่มาหา
เมื่อพูดดีๆ เห็นทีไม่ได้ มันก็ ต้องใช้กำลัง
เอาแล้วครับ
วันนี้ก็ถือว่าคนเยอะนะวันแบบวันธรรมดา
เมื่อฝ่ายหญิงไม่ยินยอมก็ต้องใช้กำลังเข้าปลุกปล้ำ
ตอนแรกคิดว่าคงไม่มีใครไปให้กำลังใจแล้ว
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง
เป็นลิเกที่หน้าธรรมชาติ
ติดตามรับชมการแสดงต่อไป
วันนี้เฮียหล่อมากขอบคุณครับ
และ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากมาก
สำหรับฉากต่อไปหาพี่น้อง พบกับไอ้หนุ่มนักรำจากจังหวัดอ่างทอง พระเอกน้องตัว
หน้าผมธรรมชาติมาก
หรือว่าน้องรุ่งอรุโนไทยนะพี่น้อง คืนนี้รับบทเป็น
มีคนไปตั้งเยอะแยะ
เอกาทศรส
ก็ไม่รู้ว่า FC เราบ้างหรือเปล่าไงแต่ก็ดีใจ
จะคอยรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวท
ถึงไม่ใช่ FC ผมีก็ที่มาถ่ายรูปคู่กับผมมาทักผม
พร้อมด้วยพระเอกสิงห์อ้อน
อัดคลิปวิดีโอผมก็ขอบคุณมากๆนะที่แบบไม่ได้แบบผมไม่ได้เป็น
พระเอกกิติกรชัยโยหรือน้องนะโม
FC ผมอะ ขอบคุณมากๆขอบคุณ
พร้อมด้วยขวามือด้านโน้นน้องนิวเอลเตา
FC ของ หลายๆคนเลย
หรือเจ้าแพนเตอร์นะพี่น้อง
ขอบคุณ 25พวงครับขอบคุณครับ
พร้อมด้วย ขวา
ครับ
ปาดอ
มีคนแสดงกลุ่มขอเด็กไปกรีด
พระเอกมนเสก พระเอกพี่ชายดาวตลก
ขอบคุณ 25พวงครับ
น้องเต๋า
แสดงว่ายังคิดถึงกันอยู่มาลายยังเด้ง
หลานชายของพระเอกมนตรีนะครับทายาทดาวตลกมนตรา ขวามือด้านโน้นพระเอกรุ่งโรจน์ลูกท่าเรือ หรือว่าน้องบอยนะครับ หลานชายของคุณตาสนิทน้อยลูกท่าเรือ ซึ่งเป็นครูของนายเอกดาวตลิ
ไอ้บ้านกูเหมือนหลิวเต้าหัวปะ
มึงเหมือนแจ็คสันวะ
แจ็คสันหวังอ่ะเอาจริงๆส่งเวยอ่ะ
เอ้ากูบอกมึงตั้งแต่ตอนนั้นแล้วป่ะว่ามึงหล่อมึงเหมือนแจ็คสัน เดี๋ยวร้องเพลงเพราะ
บอกผมเหมือนแจ็คสันหวัง
เพราะอะไรถึงร้องใช่ไหม
ยังมีผู้ใฝ่ คุณธรรม
อย่าลืมนะวันที่4บอทเขาเปิดขาย
เป็นผู้นำคอยสร้างความ ยิ่งใหญ่
ร้องได้อีกไหมอ่ะอยากฟังไปฟังนู่นวันนู้น วันที่30นู่น
ธานี เพราะ
อยากฟังไปฟังนู้น
ปกเกล้า
นี่ก็เลยที่มา
ขอบคุณอีก10พวงครับ
โชคของเรา
มีน้ำ
มึงเอาโทรศัพท์ไปงี้เดี๋ยวโทรศัพท์ก็หาย
ต่างดาวรุกไร
เดี๋ยวโทรศัพท์ก็หาย โอ้ยขอบคุณอีก10พวงครับผมครับ
ยศ อนุชา ไม่อยู่ กับพระ เชษฐา ตามพระบัญชา พระไทย องค์เชษฐา นั้นสามา
มาก็เจ็บหน้าก็ต้อง
ไม่ตก เป็นทาส
มา
ของใคร
แต่ผมนี่แบบว่าเวลาออกงานแถลงข่าวหรืออะไรเนี่ยผมไม่โกนหนวดเลยผมแค่เล็มให้มันเข้าที่ รู้สึกว่าอยากให้มันเป็น character ของเราไปเลย
ข้าวหมื่นส
ไอ้ดาวตลกหน้าหนวด
ี รักษา
ขอบคุณค่ะ
ฟังพระ บัญชา
วันนี้หล่อมาก
ทำเช้า
เอาดีๆอย่าอวยกันไม่อวยนะ
ใคร มีทุกข์ คอยบรรเทา คอยช่วยเหลือเขา แก้ไข
เราซื่อตรง ไม่โกงกิน
เราไม่ได้เป็นคนแบ
หวังเพียงแผ่นดิน
บ
พัฒนา
ขาวออร่าเราไม่ได้เป็นคนแบบ
วันนี้เจ้า
เกาหลีอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ
ม
เอาความเข้มของเราเนี่ยแหละ
ีกา ที่
มาสู้ออร่าพวกแบบเกาหลีเกาหลีเกาใจขอบคุณคุณฝนครับ
ขาวแดงน้ำเงิน มีสง่า ค่า ศาสนา เรานั้น เป็นสิ่งล้ำค่า สำคัญ จะขอยึดมั่นมุ่งหมาย
ความจริงทั้งนั้นนั่นนี่
เรามี
ไฟกระตุก
ปัญหา
กระตุกขอบคุณที่แชร์ครับ
เจ้าเจ็บจดจ่อ มันเกิดมามี หัวงอ มันคิดสร้างข้อ เงื่อนไข
แล้วกูจะแต่งกาย
จึงอธิบาย
ออกดึกไหมไม่ดึกครับ
ว่ามาจะบอก เรื่องเจ้า
ไม่ดึกครับประมาณฉาก3ฉาก4 เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
เจ็ดพ่อ เจ็ดใน
เจริญสุขเถิด เราทหารทุกๆคน
ต่อไหม
เป็นยังไงกันบ้างฮะ
คนที่แล้วถูก
ตอน
อยาก
หวยไหม
นี้
อ้อนอ่ะ
ไม่ถูกครับ
กระหม่อมฉันทราบข่าวมาว่า
ใครอยากอ้อน อ้อนได้ให้รางวัลได้ส่ง
มีกลุ่มนักเลงหัวไม้
ไม่ถูกไม่ถูก
ออกก่อกวนชาวบ้านเจ้าเจ็ดนอกเจ้าเจ็ดใน มีดีกามาร้องเรียนไม่เว้นแต่ละวันเลยพระเจ้าค่ะ
ขามาที่จริงใจ
กระหม่อมฉันก็ได้ข่าวมาจากพวกลูกน้อง
ใช่
ครับเราฝากบัญชีไว้
กระหม่อมฉันที่อยู่นอกเมืองว่า บัดเดี๋ยวนี้
อยู่ด้วย
มีข้าราชการบางคนคิดการไม่ซื่อ
ขามาที่จริงใจ
เก็บเงินส่วยสาอากรได้
แล้วท่อนบนเป็นไงมั่ง
แต่ว่าไม่ยอมส่งเข้าตรงวังหลวงแต่ว่ากลับนำไปใช้ภายในครอบครัวของตัวเองพระเจ้าค่ะ
เรื่องจริงเลยขอเดชะพระยาพระพุทธเกล้า
มาใส่แล้วดีมาก
แหกม้าความเดือดร้อนทั้งหมดนี้ ของประชาราษฎร
อุ้ยแม่จ๋า
ทราบถึงพระเนตรพระกรุณาพระนเรศ
เหมือนพระเอกแขกเหมือนพระเอกแขกเลยเหรอ
ว่าจะทรงทำให้ราคาเรือน้ำพระไทย และจะมีกี่ชีได้หมู่พระองค์นั้นทรงละเลยต่อหน้าที่พระพุทธเจ้าค่ะ
ข้างบนกันเลย
ใช้เมื่อณตอนนี้ กรุงศรีอยุธยาของเรา ประชาชนราษฎร
หรือว่า support
ข้างบนกันเลย
นั้นกำลังเดือดร้อน
ค่าแต่งหน้าค่าเช่าชุดแล้วกัน
ก็ไม่อยากให้เรื่องนี้
7,000 เผื่อแม่ให้
ล่วงรู้ถึงเสด็จพี่พระนเรศเพราะฉะนั้นข้าติดตามพระนเรศ
ทุกคนถูกใจชุดโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณคุณอารมณ์ดี ขอบคุณคนอารมณ์ดีครับขอบคุณมากๆหายหน้าหายตาไปนานเลย
ทหารทุกคน รีบติดตามเข้าไป นี่เลย
เอาก่อน
ขอบคุณนะครับคุณอารมณ์ดี ขอบคุณครับ
ทุกคนได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ขอบคุณคุณอารมณ์ดีมาดูด้วยวันนี้
ของ
ท่อนบน
ธิดา เมื่อมีการน้องก็รีบเสด็จไป
ได้ใช้ที่จริงใจ ลองใส่ไทยบ้างไง
โอ้เฮ้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ธิดาสีไตรลักษณ์ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ธิดา เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า สีไตรลักษณ์ ที่เจ้ากำลังทำอะไร เจ้าทำแบบนี้
คิดว่าเฮีย
เปรียบเสมือนไม่ให้เกียรติพี่
จะแหวก ท่อนบน
เพราะฉะนั้น เองขอโทษธิดาบัดเดี๋ยวนี้ ขอโทษอย่างนั้นเหรอเฮ้ย ฟังให้ดีนะเว้ย
เชื่อไหมสองอีเวนต์แล้วที่ออกงานเนี้ย
อย่าว่าแต่อีธิดาเลย
ผมไม่เคยแหวกเลยเห็นปะ
แม้แต่มึงกูก็ไม่ขอโทษ
ผมไม่แหวกเลย
เอาเฮ้
อยากดูแหวกไปดูวันที่11
เสียงทักท้วงจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรับบทโดยพระเอกสไตล์เกาหลี
แฟชั่นโชว์ อยากดูแหวกไปดูวันที่11 แฟชั่นโชว์
พระเอกน้องปาร์ค หรือน้องยอดรักอเนกลาภของเรา
จะแหวกหรือเปล่าผมไม่รู้ไหมผมอันนี้ใบครับเยอะมากนะอุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณดาวเคียงเดือนครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จงหยุดยับยั้ง ฟังบรรยาย
วันนี้ก็ฝากช่อดอกไม้มาด้วยขอบคุณครับไม่ได้ขายแต่อยากให้ไปดูกันอยากให้ไปเห็น
อะไรกันหรือ
เรื่องจริงเลย เรื่องจริงเลย
อายชาวประชาพาเสียชื่อ
เรื่องจริงเลยครับ
สิ่งที่ทำคือ
แหวกถึงไหน
คนเขา ใครสร้างปัญหา
ไม่บอก
สาเห
ไว้ไปดูกันวันนั้น
ตุ
ผมพูดไปขนาดนี้แล้ว
เราพระนเร
ถ้าใครไม่เห็นใครไม่ได้ไปดูตาเนื้อนี่ถือว่าพลาดมาก
ศ อยากรู้ เรื่องคุณก่อ
อันนี้เรื่องจริงนะ
น้องมาสู้ อยากจะรู้
เพราะจัดว่าเด็ดครับ
เรื่องเรา
บอกเลยจัดว่าเด็ด
ฝึกไม้กล้า หัดไม้เก่ง ฉลอง
จัดว่าเด็ดเลย
นั่นเอง ไม่เอา
ของเด็ดยาใช่ ต้องเด็ดทิ้งเพราะถ้าเกิดไม่เด็ดทิ้งเดี๋ยวเน่าคาต้น ฝ่ายกระตุกหน่อยจ้าฝ่ายกระตุกหน่อยจ้า
ทะเลาะกันเสียเอะอะโวยวาย มิต่างอะไรกับพวกที่อยู่ท้ายเมือง
ขอบคุณแม่วันครับ รับจากเฟซมา
เรื่องที่เจ้าสองคนทะเลาะ
ป๋า ขอบคุณครับผมครับ
เกิดมาจากเหตุใด
ผมต้องแต่งตัวแป๊บนึง
สีไปละ
หายหนี้ปะ เฮ้ยผมหายหนี้เลยนี่หว่า
เอาล่ะ
ใช่ปะใช่ดิ
ถ้าอธิบายให้พี่ฟังไม่ได้
บิ๊ก บิ๊ก หายหนี้ปะ
พี่ก็จะยังไม่ถามเจ้า
เอกา
สีแดง
เสด็จพี่
เหตุที่เจ้าสองคนต่อสู้กัน เกิดมาจากเรื่องใด
ขอเดชะเสด็จพี่ เรื่องราวทั้งหมด ถ้ากระหม่อมฉันเอกาทศรสไปกล่าวใครฟัง
หิวข้าวมากเลย
จะหาว่าเป็นการเข้าข้างพระน้อง
อุ้ยขอบคุณก้าวหน้าก้าวหลังครับขอบคุณครับ
ถ้าเสด็จพี่อยากรู้
วันนี้มาครบเลยนี่นะ
ขอเดชะพระโปรด
นี่วันนี้มาครบเลยนี่
เสด็จพี่ศรีไตรลักษณ์ ท่านมาหาหม่อมฉัน ถึงตำหนักส่วนพระองค์เพคะ
วันนี้มาครบเลยดี
ต้องการอยากจะได้หม่อมฉันเป็นคู่ครองแต่หม่อมฉันไม่ยินยอม จึงไล่ปล้ำหม่อมฉันมาเพคะ แต่มาก็ยังโชคดี ที่เสด็จพี่เอกา
บึงกาฬ
มาช่วยหม่อมฉันไว้ทันเพคะ
อะไรบึงกาฬ
นี่มึงกล้ากระทำให้เพียงนี้
มา มาก
มึงกำลังคิดอะไรอยู่ไอ้สีไตรลักษณ์
มา นคร
ขอมา ถ้าใจเย็นๆก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ
บอสอะไรผมอ่านไม่ออก
เก้าหม่อมฉันคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
เสียว คืออะไรนะ วันนี้มาครบทีมใช่โอ้บึงกาฬนี่ปังจัด
เป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
บึงกาฬปังมาก
อันที่จริงแล้วองค์ศรีไตรลักษณ์ อยู่ภายใต้เงาความยิ่งใหญ่
สถิตินี่สุดยอด
ขององค์พระนเรศ
8 ลูกใช่ไหม
และองค์เอกาทศรส
วันนั้น
อยู่อย่างเจียมตนมาตลอด ขอเดชะ
2กาแล็กซี่อ่ะ
ถึงจะไม่มีศักดิ์
วันนี้น่ารักทุกคนเลยขอบคุณครับเจอกันสวัสดีครับ
แต่ก็คงจะมีสิทธิ์บ้าง
เพิ่งมาถึงใช่ไหมมาถึงสักแป๊บนึงครับ
ในเมื่อองค์หญิงธิดา ก็ยังไม่ได้อภิเษกสมรสกับใคร
แล้วก็แต่งหน้า
พระองค์ท่านศรีไตรลักษณ์นั้น
2 กาแล็กซี่ใช่
ก็แอบรักองค์หญิงธิดาตั้งแต่แรกเห็น
พิมพ์ เก่งมาลูก
แต่ช่างน่าเสียดายที่พระองค์ท่านพระนเรศ มอบให้องค์หญิงธิดาเป็นคู่แต่งงาน กับองค์เอกาทศรสไปเสียก่อน
ไปเอาขวดเอ้ยขวดเหล้าเอสมีนี่หว่ายืมขวดเหล้าเอสเอาเป๊ปซี่ใส่พี่หน่อย
ทั้งที่องค์ศรีไตรลักษณ์ยังไม่ได้ขอเลย
ขวดเหล้าแล้วก็เป๊ปซี่
เก้าหม่อมฉันคิดว่าเรื่องแค่นี้
วันสุดท้ายมาตั้ง10ใช่
พระองค์ท่าน อย่าเอาเป็นเรื่องใหญ่เลยพระเจ้าค่ะ
กับ 2กาแล็กซี่อ่ะ ใส่สูทหล่อมาก แสดงว่า คอสตูมผมนี่จัดชุดมาคือถูกใจหลายๆคนใช่ไหม
ก็บอกเลย
ขอบใจมากเพคะเจ้าพี่
พูดเข้าข้าง
ถูกใจใช่ไหมชุด
เดี๋ยวรอก่อน
ถูกใจใช่ไหมชุด
ที่มึงพูดมาทั้งหมด มึงกำลังจะกล่าวว่าเรื่องนี้ ความผิดที่เกิดขึ้น
บึงกาฬได้19ลูก
นั่นคือกู เป็นผู้ที่ไม่ถามความรู้สึกต่อใคร มึงกำลังหมายความว่า
ได้หมด
กูเป็นผู้ที่ผิดในเรื่องนี้เลย
แต่ถ้าเกิดเป็นพี่พี่ไว้ข้างนอก
หาไม่ได้พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ถูกใจใช่เลยไผ่ไผ่กอใช่ไหมไม่ใช่ครับ
ทหารชั่วๆอย่างมึง
คนละเรื่องครับ
เลี้ยงไว้กับเปลืองข้าวสุก
ใครไม่ไปวันที่11 พลาด
แทนที่เห็นนายมึง กระทำการในสิ่งไม่ดี
เป็นครั้งแรกในชีวิต มา
มึงกลับไม่ช่วยห้ามปราม
ทำไมอ่ะ อยู่ในรถ
กลับยุยงส่งเสริม ให้นายมึงกระทำในสิ่งผิด ทหารอย่างพวกมึง จะทำให้กรุงอโยธยา เสื่อมเสียในภายภาคหน้า มือสถาน จับตัวไอ้พวกขุนนางชั่วพวกนี้ ไปตัดหัวและเสียบประจานไว้หน้าเมือง
ถึงกับจ้างคอสตูม
ส่วนมึงศรีไตรลักษณ์
อ้าวมันออกงานทันทีแล้วก็ต้องให้มันดีหน่อยพี่
ถึงเราจะเป็นพี่น้องต่างมารดา
ถูกไหมแต่งหน้าทำผม ออกงานแถลงข่าวแล้วแต่งตัวดีมันก็ดี
แต่กูก็รักมึงไม่ผิดเอกา
มันก็ดีกับตัวเรา
ในเมื่อกูนำมึงมาเลี้ยงให้อย่างดี
เพราะเดี๋ยวนี้สำนักข่าวหลายๆสื่อเขาก็
แต่มึงกลับไม่รักดี
มาติดตามมาเหมือนแบบ
ก่อนตะวันรุ่ง
ให้เรามีไปอยู่ในพื้นที่ของเขาอย่างเงี้ย
มึงเร่งเดินทางกลับท้องแผ่
แล้วถามว่าการที่เราแต่งตัวดีต่อให้เราเป็นตลก
ถ้าหากกูยังเห็นหน้ามึงอีก กูจะสั่งให้ราชบัณฑ
ตลกไม่มีสิทธิ์แต่งตัวหล่อไม่ใช่แต่งตัว
ตัดหัวมึงอีกคน
ตลกหล่อได้ดูดีได้ มันก็ดูดีกับตัวเองถูกไหม อะไรวะทำไมมันด่วนวะ
เห็นหรือยังเอกาทศรส
ว่า
จะเป็นแปลง
เออทำไมมันด่วนวะ
เมื่อเจ้าไม่เชื่อในคำพี่ เหตุการณ์มันถึงเลวร้ายถึงเพียงนี้
ดาวตลกหล่อทุกคนเลย แต่อยากเนี่ยงานใกล้ๆตอนนี้วันที่11เนี่ยอยากให้ไปดู
ถ้าหากว่าเจ้า ยอมเข้าพิธีแต่งงาน
อันนี้เรื่องจริงเลย ติดตามแล้วค่ะขอบคุณครับ
กับอินทิราเสียแต่แรก
อัญชลีสวัสดีครับ เฮียเทสดีคอสตูมเลือก
เรื่องราววุ่นวายในครั้งนี้
มาเหมาะกับเฮีย ขอบคุณครับ
ก็คงจะไม่เกิดขึ้น ครานี้
ขอบคุณนะขอบคุณนะที่มองเห็นกันขอบคุณมากๆผมก็พยายาม
เจ้าจะแต่งงานกับอินทิราได้หรือยังเอกา
ขอเดชะเสด็จพี่ ใช่กระหม่อมฉันเอกาทศรส
แต่หลังจากนี้ต้องยิ่งดูแลตัวเองขึ้นไปอีก
นั้นจะขัดด้วยพระราชบัญชา แต่ว่าณตอนนี้ กระหม่อมฉันได้สืบทราบมาว่าณบ้านเจ้ากรุง กำลังเกิดเรื่องเดือดร้อน มีพวกนักเลง ที่มันออกก่อกวนชาวบ้านในแต่ละวัน และสิ่งที่สำคัญ ยังมีข้าราชการที่มันทำชั่ว คดโกงเก็บภาษีอากรแต่นำไปใช้ในครอบครัว ไม่ยอมส่งเข้าสู่ท้องคลังหลวง
แก๊งหนุ่มแมลงสาบ ไอ้หนุ่มแมลงสาบ
กระหม่อมฉันจึงอยากจะขอเสด็จพี่ ออกไปจัดการเรื่องนี้ถ้าเสร็จธุระแล้ว
หิวข้าวป่ะมึง
จะรีบกลับมาพระเจ้าค่ะ
หาข้าวกินไหมสั่งข้าวกินไหม
ถ้าหากว่าเจ้า
หิวข้าวมาก นนท์ดูพี่หน่อย
อ้างด้วยกิจแห่งอโยธยา เห็นทีว่าพี่ก็คงจะจัดให้ได้
มีเขาเอาข้าวอะไรมาเลี้ยงป่ะ
แต่ว่าพี่จะให้เวลาเจ้า
อาหารตามสั่งเอาก๋วยเตี๋ยวก็ได้
เพียง6 เดือนเท่านั้น
เอ้ยเดี๋ยวพี่ออกก่อน
ทำทุกอย่างให้เสร็จกิจ
เดี๋ยวพี่ออกก่อนเดี๋ยวหมดฉากเราค่อยมานั่งกินเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีเวลานั่งกิน
และเร่งเดินทางกลับเข้าสู่เมืองหลวง เมื่อถึงครานั้น พี่จะจัดงานแต่งงาน
บ้านด้อมเพจ ฟ้ารายละเอียด
ระหว่างเจ้า
วันที่11
โดยมีอินทิรา เป็นคู่แต่งงาน
ไปกันนะ
รับทราบพระเจ้าค่ะ
ทุกคนผมจะออกแล้ว ได้ดูลิเก2 ครั้งแล้ววันหนอ ครับ ผมจะออกแล้วทุกคน ผมจะออกแล้วนะทุกคน ขอบคุณมาลัยนะครับ ขอบคุณดาวเคียงเดือน ขอบคุณยอดอารมณ์ดี ขอบคุณคุณอารมณ์ดีนะ ที่วันนี้ว่างเข้ามาดูบาสขอบคุณครับ ขอบคุณก้าวหน้าก้าวหลัง ขอบคุณ ทุกๆพวงนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ ใครถ่ายคลิปใครถ่ายรูป รูปอะไรก็ลงแท็กบ้านมานะบาสจะได้เข้าไปแบบ ขอบคุณ ขอบคุณเลซี่ ขอบคุณครับ love love รักครับรักครับบ๊ายบายนะ ขอบคุณมากๆ ไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับ
ยืมพ่อฟ้าฉากหนึ่งได้